สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ด้วยกันเช่นเคยค่ะ กับเซลล์ปีใหม่อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสาขาเทิงค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมอีซูซุสาขาเทิงจังหวัดเชียงรายนั่นเองนะคะ เจอกันช่วงบ่ายๆนิดนึงนะ บ่ายแก่ๆแล้วนะคะ บ่าย 15 นาฬิกากว่าๆได้ค่ะ วันนี้เจอกันแบบนี้ก็ไม่พลาดเลยนะคะ ที่จะพาทุกท่านมารีวิวรถอีกแล้วสำหรับคันที่จะพามารีวิวในวันนี้นะคะ ก็เป็นคันที่จอดอยู่ด้านหลังปีใหม่ตอนนี้เลยค่ะ กับรถรุ่น 4 ประตู V-Cross 3.0 ZP ตัวตะลองท็อปนั่นเองสำหรับคันที่จอดอยู่ด้านหลังตอนนี้เป็นสีขาวมุกนะคะ ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ 1,156,000 บาทนะคะ รุ่นนี้มีให้เลือกกี่สีนะ จะมีสีขาวมุก สีบรอนซ์เงินนะคะ สีดำ แล้วก็สีเทาแลมโบนะคะ ก็มีให้เลือกอยู่ทั้งหมด 4 สีนะสำหรับรุ่นนี้ไม่มีสีส้มใหม่นะคะ <laughs> ต้องบอกก่อนนะคะ รุ่นนี้มี 4 สีนะ สีดำ สีบรอนซ์เงิน สีเทาแลมโบ แล้วก็สีขาวมุก ขาวมุกก็คือสีนี้นะคะ คันนี้เลยนะ ถ้าเป็นสีอื่นราคาก็จะถูกกว่านี้ไป 7,000 บาทนั่นเองค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจค่ะ สอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมสามารถทัก inbox หาปีใหม่ค่ะ ตามลิงก์อยู่ในล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ PEEMAI 1579 นะคะ หรือโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 0953388994 ค่ะ หรือติดต่อสอบถามเพิ่มเติมทาง Facebook ส่วนตัวค่ะ ปีใหม่ Isuzu เพจ Isuzu เชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่หน้าตาแบบนี้ก็ทักเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ฝากช่องทางการติดตามอีกช่องทางหนึ่งก็คือช่องทาง TikTok นั่นเองนะคะ หน้าตาประมาณนี้นะคะ ชื่อช่องว่าเซลปีใหม่ Isuzu นั่นเองค่ะ ก็มีหลายช่องทางให้ติดตามปีใหม่ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ติดตามกันไปยาวๆนะ อยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะ <laughs> อุดหนุนรถใหม่กันด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาอยู่บริเวณแถวนี้นะคะ อยากจะเข้ามาเยี่ยมชมโชว์รูมหรือเข้ามาเที่ยวหาปีใหม่นะคะ มาดูรถอุดหนุนกันนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้เลย แต่ถ้าจะเข้ามาก็รบกวนนะคะ โทรหาปีใหม่ก่อนนิดนึงนะเผื่อบางครั้งไม่ได้อยู่ที่โชว์รูมนั่นเอง โทรหากันทักหากันก่อนเผื่อให้รู้ตัวกันบ้างนะ <laughs> จะได้อุดหนุนกันนะคะไม่งั้นจู่ๆเข้ามาอาจจะเป็นเซลล์ท่านอื่นดูแลกันได้นะ ยังไงก็อุดหนุนกันด้วยนะคะ ฝากนิดนึงก็พูดมาซะยาวนะคะ เดี๋ยวพาทุกท่านไปรีวิวกับรถคันนี้เลยแล้วกันนะคะ กับรถรุ่น 4 ประตู V-Cross 3.0 ZP คันนี้เลย สีขาวมุกนะคะ ไปค่ะ สำหรับ4ประตู V-Cross 3.0 ZP สีขาวมุกคันนี้นะคะ ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ 1,156,000 บาทค่ะ ตัวนี้ดีไซน์และดูออฟโรดจบครบออกจากโรงงานนะคะ สวยงามมากๆเลยกับสีขาวมุกคันนี้ค่ะ และดุดันออฟโรดมากๆอ่ะก่อนอื่นนะคะ พาทุกท่านมารับชมในส่วนของด้านหน้ากันก่อนด้านหน้าของเขา เบ้าหน้าแลดูแบบออฟโรดลุยๆ มากๆหล่อจริงๆ และดูดุดันมากๆเลยนะคะสำหรับบอดี้ปี 2024 ตัวตราล่าสุดของเรานั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะกระจังหน้าออกแบบมา 3D Dimension นะคะ มีลักษณะของการเล่นเฉดสีนะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีโครมนะคะ ออกเงาเงานะ อันนี้จะเป็นสีพอดีมีดบาดมือนะ <laughs> มือไม่สวยเลย นี่จะเป็นสีโครมนะคะ ตรงนี้จะเป็นสี เทาเมทัลลิกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำด้าน มีการเล่นเฉดสีอยู่ 3 เฉดสีใหญ่ ๆ เมื่อผสมผสานกันแล้วจะทำให้กระจังหน้าโฉมหน้าของเขาแลดู ดำเงานะคะดำด้วยเงาด้วยแลดูดุดัน ลุยๆมากยิ่งขึ้นนะคะจากกับโฉมหน้าใหม่ กระจังหน้า 2 ชั้นนะคะ ดีไซน์ล่าสุดเอกลักษณ์ของ Isuzu เลยมาพร้อมกับโลโก้ Isuzu โครเมียมขนาดใหญ่อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ในส่วนของช่องระบายลมด้านล่างนะคะ ดีไซน์มาล่าสุดก็ยังคงเอกลักษณ์ก็ มีขนาดใหญ่นะคะ ก็สามารถระบายความร้อน ของอินเตอร์คูลเลอร์ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้ระบายความร้อนได้ดีมากๆเลย ชิ้นงานในส่วนของ ตัวที่อยู่เหนือโลโก้ Isuzu นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสี ดำนะคะ แต่ชิ้นงานออกเป็นสีดำแบบดำด้านนิดนึงนะคะทุกคน ไม่ใช่ดำเงานะตรงนี้นะ แล้วฝากระโปรงตรงนี้ก็ดีไซน์มาล่าสุดทำให้เราดูแบบ อิ่มเอิบนะคะ ดูอบอวบขึ้นนะคะ ฝากระโปรงใหม่นะคะ ตัวนี้เส้นสายลวดลายใหม่นะ สังเกตดูดีๆนะคะ จะมีความอิ่มเอิบ ดูบึกบึนมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็กันแคลงด้านหน้าตรงนี้นะ ดีไซน์ล่าสุดแลดูดุดันลุยๆ สวยงามมากเลยนะคะ ตรงนี้จะมีชิ้นงานของการ เป็นเส้นเส้นเส้นนะคะ ช่วยในเรื่องของการแหวกลม ทำให้ลู่ลมนั่นเอง รับกับในส่วนของ กันชนหน้าที่ดีไซน์มาใหม่นะคะ Air Curtain ลดแรงต้านทาน อยู่ด้านข้างตรงนี้เห็นไหมคะ จะลดแรงต้านทานแบบฉบับรถสปอร์ตหรู ช่วยเรื่องของการลู่ลมแล้วก็ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นด้วยนะคะ เวลารถวิ่งไปมันก็จะมีลักษณะของการแหวกลมออก ประมาณนั้นนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ไฟตัดหมอกนะเกรด ZP ก็เป็นหลอด LED มาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ชิ้นงานตรงนี้ที่อยู่ด้านใต้ตัว ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ตรงนี้จะเป็นชิ้นงานที่เป็นสีดำทำให้ใบหน้าของเขาดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเรามองดูไกลๆตรงนี้ ชิ้นงานตัวที่เป็นสีดำอ่ะจะมีหน้าตาที่ใหญ่ขึ้นดุดันขึ้นนะคะทุกคน ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ดีไซน์ล่าสุดค่ะ มาพร้อมกับ Isuzu Vision by LED เส้นสายลวดลายนะคะ ตรงนี้อยู่ภายในโครมเดียวกันกับโปรเจคเตอร์เลย ในส่วนของ Super Daylight ตรงนี้นะคะทำหน้าที่อยู่ 3 อย่างด้วยกัน เป็นไฟ Super Daylight ส่องสว่างเวลากลางวัน เป็นไฟหรี่ในเวลากลางคืน แล้วก็เป็นไฟเลี้ยวภายในตัว ก็ ใช้ประโยชน์ได้หลากหลายนะคะ แล้วก็สวยงามด้วยนะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ตัวนี้ทำหน้าที่เป็นไฟสูงไฟต่ำภายในหลอดเดียวกันเลยนะ สวยงามจริงค่ะทุกคน ตัวนี้สวยงามมากๆเลย <laughs> อยากได้ มาดูด้านข้างนิดนึงค่ะ ตัวนี้ล้อแม็กอลูมิเนียมอลลอยดีไซน์ล่าสุดนะคะ ตัวนี้ล้อแม็กถ้ามองใกล้ๆนะคะ จะว่าเป็นสีดำเงาก็ไม่ใช่ จะดำด้านก็ไม่ใช่ ก็เป็นกึ่งๆนะคะทุกคน ตัวนี้ดีไซน์ล่าสุดมีลักษณะเป็น 6 ก้านใหญ่ๆ รัดด้วยยาง Bridgestone ค่ะ ซีรีส์ยางตัวนี้อยู่ที่ 265/60 R18 นะคะ ในส่วนของช่วงล่างนะคะ ก็ยังคงเป็นช่วงล่างเดิมนะคะ อิสระปีกนก 2 ชั้นมาพร้อมกับโช้คอัพแก๊สเหล็กกันโคลงช่วยในเรื่องของความนุ่มนวลแล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะ ดิดหน้าดั้มหลังเหมือนเดิมนะคะ ในส่วนของระบบเบรกนะ ABS EBD BA มีมาทุกรุ่นนะ แล้วก็คิ้วล้อตัวนี้นะคะ คิ้วล้อใหม่นะคะ ในส่วนของคิ้วล้อชิ้นงานด้านล่างตรงนี้จะมีลักษณะเป็นเส้นๆนะคะ ก็น่าจะช่วยในเรื่องของการแหวกลมได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ลดแรงต้านทาน คิ้วล้อจะมีชิ้นงาน มีแบบลักษณะเป็นสีดำออกดำด้านไม่ใช่ดำเงานะคะ ทุกคนตัวนี้ดีไซน์ล่าสุดนะ ดีไซน์ใหม่นะคะสำหรับคิ้วล้อ ขนาด 6 นิ้วนะคะ โลโก้ V-Cross โครเมียมนะคะ ที่ ฉีดน้ำทำความสะอาดกระจกก็เป็นแบบ built-in มาภายในการปัดน้ำฝนเลย ตัวนี้กระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นสี two-tone ค่ะ ด้านบนเป็นสีดำเมทัลลิก ด้านล่างจะเป็นสีดำออกดำด้าน มีไฟเลี้ยวอยู่ภายในกระจกมองข้างซ้ายขวาก็เป็นหลอด LED มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้เป็นรถของลูกค้าเตรียมรอส่งมอบนะ ก็เอามารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันก่อนนะคะ ช่วงนี้คือรถเข้ามาก็มีเจ้าของหมดแล้ว ก็ยืมมารีวิวก่อนนะ สำหรับรุ่นนี้บันไดข้างนะคะ จะเป็นสีดำนะคะทุกคน ก็เข้ากันมากเลยบันไดข้างสีดำรับกับคิ้วล้อแล้วก็ล้อแม็กจากโรงงานก็ถือว่าสวยมากๆกันเลยทีเดียวค่ะ มือจับรุ่นนี้นะคะ ความจริงจะเป็นสีดำนะ เป็นสีดำเมทัลลิกค่ะ ใส่เพิ่มเติมในส่วนของเบ้ามือจับสีดำด้านก็ถือว่าเข้ากันได้อย่างลงตัวมากๆค่ะ รับกับในส่วนของคิ้วล้อด้านไม่ใช่เขาเรียกว่าราวหลังคาด้านบนด้วยนะคะ จะมีราวหลังคานะคะ ด้านบนด้วยเหมาะสำหรับเอาไปใส่แหลกหลังคาแบบลุยๆออฟโรดขึ้นดอยขึ้นเขาแบบสายแคมปิ้งอะไรประมาณนี้นะคะ สายแคมปิ้งก็ไปใส่แหลกหลังคาแล้วก็ เอาของใส่ด้านบนได้ด้วยนะ มองมุมนี้นิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะ roll bar เสริมกระบะท้ายตัวนี้ดีไซน์ใหม่ค่ะ เสริมกระบะท้ายให้แลดูแบบมีมิติมากยิ่งขึ้น จะมีโลโก้อีซูซุติดตรงนี้ด้วยนะคะ เสริมกระบะท้ายขึ้นทำให้รถ V-Cross ของเรา แลดูบึกบึนมากขึ้นค่ะ แล้วก็ All New เลยนะ ขออนุญาตเรียกว่า All New แล้วกันกับโลโก้ 4x4 Diff Lock นะคะ ตัวนี้เป็นสติกเกอร์ใหม่ ลวดลายใหม่ ดีไซน์ใหม่ล่าสุดนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีโทนออกดำๆนะคะ ถ้ามองไกลๆบางครั้งไม่ค่อยเห็นเลย <laughs> ถ้าเป็นตัวเดิมมันจะเห็นชัดกว่านี้นะ แต่ตัวใหม่มันจะดูแบบกลืนๆไปกับตัวรถนิดนึงนะคะ แต่ถามว่าสวยไหม ถ้ามองใกล้ๆนี่สวยมากสำหรับดีไซน์การออกแบบในส่วนของโลโก้คำว่า 4x4 Diff Lock นะคะ ในส่วนของแชสซีค่ะ แชสซีก็เป็นแชสซีเดิมอยู่นะคะ ก็เป็นแชสซีขนาดใหญ่ออกแบบมามีลักษณะสอดประกบกัน 3 ท่อนนะคะ ก็จะมีในส่วนของท่อนหน้าสุดก็คือรองรับน้ำหนักในส่วนของเครื่องยนต์ ท่อนกลางก็คือรองรับน้ำหนักในส่วนของ ผู้โดยสารนะคะ แล้วก็ท่อนหลังสุดนะสำหรับแชสซีนะก็จะรองรับน้ำหนักในเรื่องของการบรรทุกนั่นเองนะคะ ไปดูในส่วนของช่วงล่างแบบล่างสุดเลยละกัน ตัวนี้ล่างแบบล่างสุดนะคะ ตัวนี้จะเป็นแหนบเหนือเพลานะคะ ในส่วนของแหนบมีทั้งหมดอยู่ 3 แผ่นด้วยกันค่ะ หลายๆคนสอบถามนะคะสำหรับตัวตะลองท็อปหรือว่าตัวท็อปยางอะไรเป็นล้ออะไรนะคะ เราไปดูไปพร้อมๆกันเลยอ่ะขออนุญาตส่องนิดนึง เห็นไหมคะ สำหรับ ยางอะไหล่นะคะ ก็ยังคงเป็นล้อเหล็กอยู่นะ ถัดมาด้านหลังนะคะ มองมุมนี้นะคะ โดดเด่นมากเลยนะคะ กับไฟท้ายดีไซน์ล่าสุด Triple Armor หลอด LED มีลักษณะ 3 เส้นนะคะ 1 2 3 เวลาเปิดนะคะ เป็นหลอด LED อายุการใช้งานยาวนานสวยงามดีไซน์ล่าสุด เวลาเปิดสวยงามจริงๆค่ะ แต่เวลาเราเหยียบเบรกปุ๊บนะคะ หลอดด้านบนนะคะ เส้นตรงนี้นะคะ จะสว่างมากกว่าเพื่อนทำงานคู่กับไฟเบรกดวงที่ 3 ก็คือด้านบนสุดหลอด LED เหมือนกัน ก็จะมีหลอดที่ 1 หลอดที่ 2 ควบคู่กับกันซ้ายขวานะคะ 1 2 3 ทำงานควบคู่กันนะคะ ก็คือเพื่อให้รถที่ตามหลังเรามามองเห็นเราได้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ ช่วยในเรื่อง ของความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสารได้ดีนะ ตัวนี้นะคะ เพราะว่าในส่วนของไฟเบรกดวงที่ 3 มันจะอยู่ด้านบนไง รถคันที่ 2 คันที่ 3 ที่อยู่ตามหลังเรามาก็จะมองเห็นเราว่าเราเหยียบเบรกนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะในส่วนของมือจับกระบะท้ายนะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสีเมทัลลิก เป็นสีดำเมทัลลิก มาพร้อมกล้องมองหลังแบบ built-in นะคะ ภายในที่ จับ แล้วก็ในส่วนของกระบะหลังตรงนี้นะคะ ดีไซน์ล่าสุดนะ ตัวนี้ชิ้นงานก็แลดูมีความเอิบอิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ แลดูเป็นชิ้นงานที่ใหญ่ขึ้นนะคะ กระบะท้ายใหม่นะ ก็อย่างที่บอกหลายๆคลิปนะคะ คือบอดี้ 2024 จะมีขนาดยาวกว่าและดูบึกบึนกว่า 2023 นะคะ หลักๆเลยคือมีความยาวมากกว่าตัวเดิมนะคะ เพราะว่า เปลี่ยนกระจังหน้าใหม่นะคะ ฝากระโปรงใหม่แล้วก็กระบะหลังใหม่ทำให้มันดูเอิบอิ่มและใหญ่ขึ้นนะ บอดี้จะดูใหญ่ขึ้นมากกว่าเดิมนั่นเองค่ะ กระบะท้ายนะคะ ตรงนี้โลโก้ Isuzu D-Max นะคะ ตัวนี้เป็นโครเมียมนะ ส่วนคำว่าเกรด ZP ก็จะมีโลโก้โครเมียมคำว่า ZP ติดอยู่ แต่จะไม่มีคำว่า DDI มาแล้วนะคะทุกคนสำหรับบอดี้ 2024 จะมีเป็น ZP ติดโดดๆมาเลยนะ แล้วก็กันชนท้ายตัวนี้ออกแบบมาเป็นแบบ built-in เหมือนเดิมนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะ Aerodynamic Built-in เป็นสีเดียวกับตัวรถออกแบบให้ขึ้นลง 2 สเต็ปขึ้นลงง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,156,000 นะคะสำหรับสีขาวมุก แต่ถ้าท่านไหนที่ชอบสีบรอนซ์เงิน สีดำหรือสีเทาแลมโบ ราคาก็จะถูกกว่านี้ไปอีก 7,000 บาทนั่นเองนะคะ สวยงามมากเลย สายลุยสายออฟโรดต้องจัดแล้ว คันนี้เกียร์ธรรมดานะตัว ZP ถ้าคนไหนที่กำลังมองหา V-Cross เกียร์ธรรมดาก็ต้องมองเป็นเกรด ZP แล้วล่ะค่ะ ถ้าจะมองเป็นเกรด M เกรด M ก็จะมีเฉพาะตัวเกียร์ออโต้นั่นเองค่ะไปดูด้านในนิดนึงนะคะดูกุญแจก่อนดูกุญแจก่อน <laughs> ตัวนี้นะคะกุญแจจะเป็นกุญแจ Isuzu Genius Entry นะคะ เป็นกุญแจอัจฉริยะมีให้ลูกค้าทั้งหมด 2 ดอกด้วยกันนะ ก็วิธีการเปิดก็กดจากกุญแจแต่ก็ได้นะคะ หรือว่าจะกดจากปุ่มสีดำตรงนี้ เหมือนเดิม การใช้งานเหมือนเดิมนะคะกดล็อกและปลดล็อก เปิดเข้ามาด้านในภายในดีไซน์ใหม่หมดเลยนะคะสำหรับตัว V-Cross ตัวนี้นะคะ ลักษณะการคุมโทนสีภายในห้องโดยสารนะคะ จะมีลักษณะการคุมโทนสีเป็นสีดำตัดกับสีน้ำตาลนะคะ และดูแบบ เอกลักษณ์ของตัว V-Cross นะ เขาจะเล่นแบบโทนสีน้ำตาลแบบน้ำตาลช็อกโกแลตมาเลยนะคะทำให้แบบลุยๆออฟโรดเปื้อนโคลนหน่อยๆอะไรประมาณนี้นะคะ ผนังเพดานด้านบนก็จะเป็นสีดำหมดเลยนะคะทุกคน ตัวนี้เบาะดีไซน์ใหม่นะคะ เป็นลักษณะ เบาะกึ่งหนังแท้ ด้านที่สัมผัสกับเราจะเป็นหนังแท้ แต่ด้านที่ไม่สัมผัสอาจจะเป็นหนังเทียมนะคะ ก็ตัวนี้นะคะในส่วนของ หนังที่เป็นหนังสีน้ำตาลเขาก็จะมีการเย็บด้ายที่เป็นด้ายสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ตรงที่เป็น สีดำตรงนี้เขาก็จะมีการซ่อนด้ายเข้าไปด้านในก็คือเป็นด้ายสีดำนั่นแหละเนาะ ตัวนี้ปีกข้างสองข้างยังมีขนาดใหญ่นะคะ ก็รองรับสรีระนะคะ เวลาเราขับขี่ก็ช่วยเรื่องการผ่อนคลายลดการเมื่อยล้าขณะที่เราเดินทางไกลๆได้ด้วย ตัวนี้ก็ยังคงมาพร้อมกับเทคโนโลยี Coolmax อยู่นะคะ เป็นเบาะที่ไม่อมความร้อน ก็คือสามารถระบายความร้อนได้ดีค่ะ แล้วก็ดีไซน์นะคะจะมีเป็นรูๆจุดๆๆมา ก็ระบายความร้อนได้ดีนั่นเอง ตัวนี้เกรด ZP นะคะ เบาะก็จะปรับไฟฟ้าได้8ทิศทางแล้วนะ ก็จะมีเอนหลัง เอนหน้า ขึ้น ลงนะคะ ปรับหน้า ปรับหลัง แล้วก็ที่พัก เข่าขึ้นลงประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ในส่วนของแผงประตูนะคะ เมื่อกี้ข้ามไปนิดนึงคือตัวนี้ดีไซน์มาล่าสุดนะคะ เป็นดีไซน์แบบมิมุระดีไซน์นะคะ ดีไซน์การออกแบบจากนักวิทยาศาสตร์ญี่ปุ่นท่านหนึ่งชื่อว่าโคเรียวมิวระซึ่งเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่คิดค้นเกี่ยวกับการ พับสิ่งของแล้วก็ขยายสิ่งของนั้นให้กลับมาใช้งานได้อย่างรวดเร็วที่สุด คือเพื่อใส่ในจรวดออกยานอวกาศอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยเอาเทคโนโลยีตัวนี้นะคะ ดีไซน์ตัวนี้ มาใช้ในส่วนของการตกแต่ง Isuzu นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะที่พักแขนก็จะเป็นสีน้ำตาลเป็นน้ำตาลช็อกโกแลตนะคะ ปุ่มควบคุมต่างๆเป็นดำเงาและดำ piano black ให้ลงความหรูหรามากยิ่งขึ้นค่ะ ตกแต่งตัวนี้เป็นสี ช็อกโกแลตเมทัลลิกนะคะ สวยงามมากนะคะ เอกลักษณ์ของ V-Cross เลย มองประมาณนี้นะคะสำหรับประตู V-Cross สวยงามมาก ตรงนี้นะคะสามารถใส่ขวดน้ำได้ 1.5 ลิตรกันเลยทีเดียวนะคะทุกคน ตัวนี้ในเรื่องของความปลอดภัยถุงลมนิรภัยมีให้อยู่ 2 ลูกคือซ้ายและขวานะคะสำหรับเกรด ZP ถ้าเป็น M ก็จะมี 6 ถ้า ZP จะมี 2 นะคะพวงมาลัยตัวนี้หุ้มหนัง <coughs> หุ้มหนังมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ มีการตกแต่ง เป็นสี two-tone นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลช็อกโกแลต แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีดำนะคะ ตกแต่งแซมโครเมียมมาทำให้หรูหรามากยิ่งขึ้น ด้านซ้ายเป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะคะ ด้านขวาเป็น cruise control หรือล็อกความเร็วโดยอัตโนมัตินั่นเองค่ะ ในส่วนของคอนโซลด้านบนตรงนี้นะคะ หนังหุ้มหนังนะคะ จะเป็นหนังสีน้ำตาลของน้ำตาลช็อกโกแลตเดินด้ายด้วยด้ายสีน้ำตาลเช่นกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยมิมุระดีไซน์ ด้านซ้ายและด้านขวานะคะสองด้านเนาะ ขออนุญาตขึ้นนิดนึงนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ หน้าจอเครื่องเล่นมีเดียนะคะของ Isuzu ตัว 2024 ถ้าเป็นเกรด ZP และเกรด M หน้าจอจะเป็นหน้าจอขนาด 9 นิ้ว รองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายด้วยนะคะ ก็จะทำงาน <coughs> ลิงก์กับหน้าจอ MID ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดประตู <coughs> เปิดให้ทุกท่านได้รับชมกันนิดนึงนะคะสำหรับหน้าจอ2อันนี้ ว่ามันทำงานลิงก์กันประมาณไหนนะคะ หน้าจอ MID ใหม่ขนาด 7 นิ้วนะคะสำหรับตรงนี้นะ สวยงามใช่ไหมคะทุกคน สวยงามนะ เมื่อเปิดควบคู่กับหน้าจอตรงนี้นะคะ สมมุติว่า ดูหน้าจอตรงนี้ก่อน หน้าจอตรงนี้นะคะ เขาจะบอกองศาของรถที่จอดอยู่นะคะ มีลักษณะเอียงซ้ายเอียงขวานะคะ หน้าต่ำสูงต่ำหรือเอียงประมาณไหน บอกวันที่นะคะ หน้าจอจะเป็นหน้าจอประมาณนี้คือหน้าจอใหม่นะคะ เมื่อต้องการเล่นมีเดียก็กดตรงนี้ก่อน มันก็จะมาหน้านี้นะคะ ขออนุญาตเปิดวิทยุก่อนละกันปุ๊บ ตอนนี้นะคะขึ้น เล่นวิทยุคลื่น 87.50 นะคะ มันก็จะลิงก์มาที่หน้าจอตรงนี้นะคะ ขออนุญาตปรับก่อน อันนี้จะเป็นทิป A ทิป B ตรงนี้ก็จะลิงก์มาออกตรงนี้ด้วยนะคะ ว่าเราเล่น FM 1 คลื่น 87.50 เหมือนกัน ก็จะบอกประมาณนี้นะคะทุกคน ถ้าเลื่อนสัญญาณ ไปคลื่นอื่น มันก็จะเลื่อนไปเหมือนกันประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะคะ ที่ว่าลิงก์กันนะ <laughs> ค่ะ ประมาณนี้
ธนาคารออมสินนี่นะครับ
เบาเสียงก่อน
นครเทิงเภสัชนะครับเนื้อ โดยเภสัชกร
นะคะก็จะแจ้งลิงก์กันประมาณนี้นะ
ดูแลนะครับเนาะ อย่าลืมนะครับเนื้อ
ถัดมาค่ะสำหรับรุ่นนี้นะ ในส่วนของระบบแอร์ก็เป็นแอร์ออโต้แยกอิสระซ้ายขวา ด้านซ้ายอุณหภูมิหนึ่ง ด้านขวาอุณหภูมิหนึ่ง ถ้าปรับแยกอุณหภูมิก็กดดูโอ แล้วก็นี่ก็ปรับอุณหภูมิด้านขวา นี่ก็ปรับอุณหภูมิด้านซ้าย เผื่อคนด้านซ้ายและด้านขวาไม่ต้องการ ความเย็นเท่ากันนะคะ คนหนึ่งขี้ร้อน คนหนึ่งขี้หนาวก็ปรับเลือกใช้กันไปนะคะ ประมาณนี้ ก็สำหรับเกียร์นะคะ ตัวนี้เกรด ZP เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะทุกคนก็ ดีไซน์ทุกอย่างนะคะ เหมือนตัว 2023 อยู่นะคะ ก็จะแตกต่างนิดหน่อยในส่วนของหัวเกียร์ตรงนี้เขาจะมีการตกแต่งด้วยสีน้ำตาลช็อกโกแลตมานะ เขาจะมีการเล่นรายละเอียดที่แตกต่างจาก 2023 หลายจุดอยู่นะคะทุกคน ตัวนี้เกียร์ manual 6 speed นะคะ เวลาเข้าเกียร์ถอยเอามือจับ มือสอดวงแหวนขึ้น แบบนี้นะคะ ดันไปด้านหน้า จะมีเส้นกะระยะ ถ้าสมมติว่าตัวนี้นะคะ ถ้าเรามีการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ไอ้เส้นตรงนี้นะคะ มันจะมีความ เลี้ยวไปกับเราด้วย อันนี้ก็คือแตกต่างจาก 2023 นะคะ ทุกคนเพิ่มเติมมานะ จะมีลักษณะเป็น2เส้น สมมติเราเลี้ยวขวา ขออนุญาตสตาร์ทแล้วกันนะ ปึ๊บสตาร์ทก่อน ปุ๊บนะคะนี่สตาร์ทเครื่องแล้วนะ เข้าเกียร์ถอยอย่าเบรกแล้วนะ เข้าเกียร์ถอยนะคะ เห็นไหมนี่จะเป็นเส้นตรงๆแต่เวลาเราเลี้ยวนะคะ สังเกตเส้นนี้มันก็จะเห็นไหมมันก็จะแยกออกมา มันก็จะบอกในรัศมีการเลี้ยวที่อันตราย ในส่วนของเวลาเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบอกรัศมีเพิ่มเติมเข้ามา จากตัว 2023 2023 ไม่มีนะ 2023 จะมี 2 เส้นนะคะ ตรงๆ ประมาณนี้นะคะสำหรับในเรื่องของการเข้าเกียร์ถอยส่วนการเข้าเกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4ก็จับหัวเกียร์ปุ๊บก็เข้าได้เลยนะคะ1 2 3 4อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ ขออนุญาตปิดก่อนปิด push start <laughs> ลืมไปนะคะตอนนี้ขับเคลื่อน4ล้อ ขออนุญาตเปิดประตูก่อนนะตอนนี้นะคะระบบขับเคลื่อน4ล้อปุ่ม Tele Command จะอยู่ตรงนี้ขับขี่ทั่วไปอยู่ที่2 High นะคะสำหรับ 2024 เพิ่มโหมด Rock Terrain มานะคะอยู่ตรงนี้ก็ Rock Terrain นี่ก็คือสามารถใช้ควบคู่กับตัวขับเคลื่อน2 High 4 High หรือ4 Low ได้หมดเลยก็ช่วยให้เราขับขี่ในทางแบบลุยๆขรุขระถนนลูกรังอะไรได้เร้าใจและมั่นใจยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าระบบนี้จะช่วยในเรื่องของการ ตะกายออกจากพื้นที่ ตรงนั้นนะคะระบบของเขาจะช่วยให้เราขับขี่ได้เร้าใจแล้วก็มั่นใจยิ่งขึ้น ก็เมื่อเราขับ2 High อ่ะขับขี่บนลูกรังเราก็สามารถใช้ตัว Rock Terrain ควบคู่ได้หรือว่า4 High นะคะบนดอยบนเขาแต่ถ้าเป็นลูกรังอะไรประมาณนี้ก็ใช้ Rock Terrain ควบคู่ได้นะคะหรือจะเป็นระบบ4 Low นะคะ ก็สามารถใช้ Rock Terrain ควบคู่ได้แต่เมื่อเข้าสมมติว่าอาจจะเข้า4 Low แล้วก็เราติดหล่มอะไรประมาณนี้เราก็สามารถใช้ตัว Diff Lock เพิ่มเติมได้ก็คือถือว่าอัดแน่นอัดเต็มมากเลยในส่วนของระบบขับเคลื่อน4ล้อในรุ่น Body 2024 นะคะที่เป็นขับเคลื่อน4ล้อทุกรุ่นเลยนะ ก็ถือว่ามั่นใจลุยได้ทุกสถานการณ์เพราะมีระบบ Tele Command Rock Terrain แล้วก็ Diff Lock นั่นเองนะคะมั่นใจลุยได้นะคะ ตัวนี้ถัดมาด้านนี้นะคะนี่จะเป็นปุ่มปิดระบบ ESC TCS ESC คือระบบควบคุมการทรงตัวของตัวรถ TCS คือระบบป้องกันล้อหมุนฟรีค่ะเป็นปุ่มปิดนะคือถ้าไม่ปิดปุ่มนี้ก็ คือถ้าไม่ต้องการปิดก็ไม่ต้องกดปุ่มนี้เอาง่ายๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นปุ่ม ปรับไฟหน้าออโต้4ระดับ 0 1 2 3 ขับขี่ทั่วไปอยู่ที่0นะคะก็มีการบรรทุกประมาณ300โลอาจมาที่1 600อาจมาที่2มากกว่านั้นอาจจะเป็น3ก็ลองไปปรับใช้งานดูอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับปุ่มนี้เนาะ นี่ก็ใส่เหรียญนะคะ เติมน้ำมันนะคะ ฝากระโปรงนะ เปิดฝากระโปรงไว้เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปรับชมเครื่องยนต์อีกทีค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมเครื่องยนต์ก็มาดูในส่วนของห้องโดยสารตอนหลังกันนิดนึงค่ะ ในห้องโดยสารตอนหลังนะคะ เปิดมาแผงประตูตรงนี้นะ ก็จะคล้ายๆกับแผงประตูตอนหน้าเมื่อกี้เลยนะคะ ห้องโดยสารก็สังเกตพื้นที่เหนือศีรษะจรดที่วางเท้าก็ถือว่ากว้างขวางมากๆกันเลยทีเดียวค่ะ ตัวนี้นะคะมีแอร์หลังมาให้ด้วยค่ะ ช่องเสียบ USB เป็นแบบ Type C มาให้แล้วนะสำหรับตัวท็อปนะคะ ตัวนี้ดีไซน์เบาะหลังก็จะเป็นสี two-tone ค่ะ มีลักษณะเป็นสีน้ำตาลช็อกโกแลตกับสีดำแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นที่พักแขนนะ ดึงเชือกตรงนี้ลงมาก็จะสามารถพับเบาะลงได้นะคะ หรือว่าจะดึงสลักเชือกอยู่ด้านหน้าก็สามารถพับเบาะขึ้น 60-40 ได้ประมาณนี้นั่นเองค่ะ ก็มีราวจับตรงนี้ให้นะคะสำหรับคนตัวเล็กเอาไว้โหนขึ้น ก็สะดวกสบายมั่นใจได้มากยิ่งขึ้นค่ะไปดูเครื่องยนต์นิดนึงนะคะสำหรับตัวนี้ก็ เป็นเครื่องยนต์เดิมอยู่นะคะ แต่เปิดให้ทุกท่านได้ชมกันนิดนึงนะคะแม่มาด้านหน้าสวยงามอีกแล้วชอบมากๆเลย ตัวนี้4ประตู V-Cross 3.0 ZP ค่ะ ตัวประลองท็อปนะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,156,000 ค่ะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 3,000 เครื่องยนต์ตัวเดิมอยู่นะคะ ตัวนี้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 190 แรงม้าค่ะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 450 นิวตันเมตรนะคะ สังเกตนะคะ ในเรื่องของการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์เขาจะมีการจัดวางให้เยื้องหลังเพลาหน้านิดนึงค่ะ ช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนักแล้วก็ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรุ่นนี้กับ 4 ประตู V-Cross 3.0 ZP ตัวตรองท็อปนะคะ ตัวนี้ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ 1,156,000 บาทค่ะ กับสีขาวมุกนะคะ แต่ถ้าท่านใดที่สนใจเป็นสีอื่นนะคะ สีดำ สีบรอนซ์เงิน สีเทาแลมโบราคาก็จะถูกกว่านี้ไปอีก 7,000 บาทนั่นเองค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็สามารถทัก inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ PEEMAI 1579 นะคะ ID Line ปีใหม่นะ หรือโทรติดต่อที่เบอร์ 0953388994 ค่ะ หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะ ปีใหม่ Isuzu เพจ Isuzu เชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่หน้าตาประมาณนี้ ทัก inbox เข้ามาสอบถามกันเพิ่มเติมก่อนได้นะคะ แล้วก็ฝากช่องทางการติดตามอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ก็คือช่องทาง TikTok นั่นเองนะคะ ชื่อช่องว่าเซลปีใหม่ Isuzu หน้าตาแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกันไปยาวๆด้วยนะคะ สำหรับปีใหม่นะคะ ก็มีบริการรับจองออนไลน์ค่ะ ลูกค้าสามารถโอนเงินจองเข้าบัญชีบริษัทนะคะ ปลอดภัยมั่นใจ100%นะคะ บริการทำสัญญาถึงหน้าบ้านค่ะ สัญญาอนุมัติเดี๋ยวนัดรับรถกันอีกที่หนึ่งว่าจะมารับที่นี่หรือว่าจะให้ไปส่งนะคะ หรือว่าจะอะไรยังไงก็พูดคุยกันได้นะคะทุกคน ลูกค้าที่ติดเครดิตแบ็คลิสต์ปรึกษากันได้นะคะ ลองมาช่วยกันนะคะ หาแนวทางออกร่วมกันดีกว่าค่ะ ลูกค้าบัตรหัว6หัว0ทางเชียงรายมีเยอะนะคะ ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ บัตรหัว6หัว0นะตอนนี้นะคะ ถ้าดาว 20-25% ไม่ต้องใช้คนค้ำแล้วนะคะทุกคน ก็ inbox เข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ มาดูหน้าบัตรกันอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าซื้อได้หรือไม่ได้ปรึกษากันก่อนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ ที่อุตส่าห์รับชมคลิปจนจบนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีกทีหนึ่งค่ะ บ๊ายบาย